ขออยู่ห้องเช่าตลอดชีวิต สุเชาว์ใช้ชีวิตในห้องเช่า ไม่ขอมีบ้าน กินอาหารข้างทาง ได้พูดคุยถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในวัย เจ็ดสิบ เอาไว้ว่า อยู่คนเดียวมาตลอด เป็นคนที่อยู่กับคนอื่นไม่ได้นาน ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า โดยตัดสินใจแยกบ้านอยู่กับภรรยาและลูก แต่จากกันด้วยดี คุยกันอย่างเข้าใจ แถมน่าจะดีกว่าตอนอยู่ร่วมกันด้วยซ้ำ เพราะเมื่อก่อนเป็นคนกินเก่งมาก จะมีปากเสียงกับภรรยาบ่อย สุดท้ายก็คุยกัน ตกลงกันว่าต่างคนต่างอยู่ ทุกวันนี้รู้สึกสบายใจดี มีเวลาก็ไปออกกำลังกายปั่นจักรยาน ดำเนินชีวิตในช่วงบั้นปลายโดยไม่ห่วงอะไรแล้ว เพราะทำเรื่องบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้นับได้ว่าเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนบุคคล ซึ่งแต่ละคนนั้นก็เลือกที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่จะมีความสุขหรือไม่นั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนร่วมด้วย สุเชาว์ พงษ์วิไล นักแสดงเจ้าบทบาท ที่ได้ทุ่มเทเวลาชีวิตในวัยหนุ่มให้กับอาชีพนักแสดงอย่างเต็มที่ บอกว่าการเกษียณเป็นจุดเริ่มต้นที่มอบเวลาให้ผมได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขที่สุดผมชอบปั่นจักรยานมาตั้งแต่ยังหนุ่มๆ นอกจากจะเป็นการดูแลสุขภาพแล้ว การปั่นจักรยานไปในที่ต่างๆ ยังทำให้ผมได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ เสมือนได้ท่องเที่ยว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก